มาแล้วครับที่เพื่อนๆรอคอยนะครับ ตัวนี้ครับมีดเหน็บปลายบัวครับหรือว่ามีดเหน็บเลหวังครับผลงานของช่างยันนะครับจากราคาสี่ร้อยบาทครับ สมัยก่อนก็ขายสี่ร้อยนะครับแล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลดราคามาสามร้อยห้าสิบบาทก็น่าจะเป็นปีที่แล้วแล้วนะครับปีที่แล้วนะ ราคาสามร้อยสิบบาทแล้วช่วงต้นปีขึ้นมาเนี่ยปรับราคามาสี่ร้อยบาทเท่าเดิมนะ ปรับราคาสี่ร้อยบาทเท่าเดิมแต่วันนี้ครับเขาลดราคาลงมาเหลือสามร้อยห้าสิบบาทนะครับจากสี่ร้อยบาทนะครับนี่เลยครับสุดท้ายกลับมาราคาเดิมจนได้ครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วครับบวกลบนะ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วบวกลบ บางเล่มก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด บางเล่มก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ความกว้างครับอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว สันมีดหนา หกจุดห้า มิลครับเกือบเกือบเจ็ดอีกนิดเดียวจะเกือบเกือบเจ็ดครับสันหนามากดูครับตัวนี้ใช้งานลุยได้ทั่วไปเลยนะครับงานหนักงานเบาได้สบายมากแล้วดูปลายมีดเขาเหมือนกับดอกบัวเห็นไหมครับด้านหลัง จริงๆเหมือนมีดม้งด้วยนะครับเนี่ยสามารถขุดดินได้